สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคน มาพบมาพ้อกันแล้วเด้อค่ะมาเด้อจ้ามาเด้อ ยั่วๆเลย จานนี้ห้าสิบบาทนะคะบ่ได้ตำเองจ้า ไปซื้อมาไปซื้อร้านอยู่หน้าบ้านนี่จ้า ร้านอยู่ใกล้ๆนี่ พากันได้หยังกินเนาะจ้าเนาะ ผักก็สิมีเขาสิมีผักบุ้งให้แต่ว่าเอามาลวกเอาค่ะ บ่อยากกินดิบเนาะจ้าเราก็ผักกาดน้อย ผักกาดน้อยนี่เด้อผักผักกวางตุ้งนะที่บ้านน่ะเก็บมากินเราเด้อจ้านี่นี่เป็นจังไดได้กินอยู่เด้อนี่เห็นว่าปลูกปลูกทิมทิมเนาะ ปลูกไว้ทิมทิม มาค่ะตำป่า ตำป่าตอนแรกว่าจิตตำซั่วดีบ่วะโคกละห้าสิบบาทจ้านี่ ซื้อกิน เพราะว่า ส่วนเขาสิไปหาซื้อเครื่องเนาะ ซื้อกินกะห้าสิบบาทนั่นนะ ไปหาซื้อเครื่องมาใส่กะจักสิซื้อหยังเนี่ย คิดเบิ่งแล้วกะแพงกว่ากันอีกมาจ้าเพราะว่าร้านนี้แซ่บ แซ่บคือกันจ้าร้านนี้ ฝีมืออยู่ ตำหุ่งเขาเจ้าใส่ได้อยู่ค่ะ อืม บ่ได้สร้างได้ว่าเผ็ดบ่เผ็ดแต่ว่า รสชาติพอดี บ่เผ็ดแห้ง แล้วก็บ่แม่นว่าจืด พอดีจ้า อืม ฟินเลย <coughs> มันกินน้ำนะจ๊ะค่ำ <coughs> หรือจังสิหิวน้ำนี่นะ มาเด้อจ้าจานบักใหญ่พูนๆเลย ห้าสิบบาทได้หลายอยู่เด้ ลืมว่าเขาใส่หมูย่อพร้อมบ่มักหมูย่อไหมลืมบอกว่าบ่ต้องใส่ ผักบุ้งนี่ต้องลวกถึงสิมั่นใจเนาะ ซุมื้อเนี่ย สะออนแต่ผักกาดน้อยนี่แล้ว ได้ม่วนได้กินแล้วเด้อจ้าเด้อ ปลูกได้กินอีหลีเนี่ย ผักปลอดสารพิษด้วย ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกแบบโซทิมมันนะ ได้กินอีหลี ร้านเขาเจ้าอยู่หน้าบ้าน ย่างออกไปข้ามถนนน่ะแม่นเลยค่ะตรงเป๊ะ ปลูกเล่นๆได้กินเด้อผัก ว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้อ บรอกโคลี อืม ได้กินแต่แนวผัดผัดทอดทอดกับว่ามัก ต้องกินนี่ล่ะ อาหารบ้านเฮาแซ่บ อืม ออกฤทธิ์แล้วเด้อบัด เพราะว่าสดเอาเนี่ยมันเผ็ด จังได๋สิกินหมด เพิ่นคือให้หลายแท้ตั้งห้าสิบบาท ห้าสิบบาทได้บักหลาย เมื่อแม่นเพิ่นว่ามันรอบบ่ายแล้ว <laughs> ตอนนี้บ่ายสองแล้วจ้ะ ไปซื้อห้าสิบบาท ได้เต็มจานแล้ว อืมกินสองคนสิพอดี มาเด้อมาเด้อไผสิมากินซอยนี่ไผสิมากินซอยจ้ามาเด้อสโน่กับปอกกี้ก็กินบ่เป็นนี่ละเผ็ดตาลายเหรอเด้อบังเผ็ดอันนี้สิแม่นแนวแก้เผ็ดเด้อบัดนี้เออใส่เข้าไปน้ำตาลกับงามีหยังแน่ติอันนี้เป็นข้าวดำข้าวก่ำบ้านเฮาอันนี้ก็สิเป็นเผือกก็สิมีถั่วดินมีอันอิหยังน้อนั่นคิดยามได้บ่ออกจักเทื่อกอยกอยกอยจ้าก็สิมีหมักอื้อนำอันนี้เป็นมันเป็นมันเป็นเผือกชุดนี้ยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบบาทได้กินหลายอย่างอืมเผ็ดเผ็ดแห้งเพราะว่าเฮาสดเอามันเลยเผ็ดคลิปนี้ขอลาไปก่อนได้อจ้ะเผ็ดแห้งกินต่อบ่ได้แล้วสิกินอันนี้ต่อขนมหวานแก้เผ็ดแก้แสบท้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆที่เขามาชมที่เขามาติดตามสาวน้อยเขามาทักทายถ้าไผเขามาทักทายสาวน้อยสาวน้อยก็สิตอบกลับทุกทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อเราก็สิไปเยี่ยมบ้านทุกบ้านค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเผ็ดแห้งจ้าเผ็ดแห้ง